ครับสวัสดีครับสวัสดี FC นะครับที่อยู่ทางบ้านแล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศ 136 ประเทศทั่วโลกนะครับวันนี้จะพาทุกท่านนะครับมาเข้าสู่ตำรับตำราโหราศาสตร์โบราณ นะครับหัตถลักษณ์หรือหัตถศาสตร์นะครับก็สวัสดี นะครับเป็นแฟน FC นะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือสหรัฐอเมริกานะครับประเทศจีน นะครับเยอรมนีนะครับอิตาลีนะครับหรือแม้กระทั่งในส่วนของเอเชียเราญี่ปุ่นนะครับประเทศลาวนะครับวันนี้นะครับ ผมจะขอหยิบยกเอาในส่วนของตำรับตำราโหราศาสตร์โบราณ ที่เรียกว่าหัตถลักษณ์หรือหัตถศาสตร์นะครับเรื่องของการพยากรณ์สัญลักษณ์ที่ลายมือ วันนี้นะครับก็จะมีสัญลักษณ์นะครับตรีศูล ถ้าเรามองดูก็จะคล้ายๆซ้อนส้อมนะครับ ก็จะเป็นเส้นที่วิ่งขึ้นมานะครับแล้วก็หยุดอยู่ตรงบริเวณนี้แหละ นิ้วชี้นะครับแตกออกไปลักษณะนี้นะครับสัญลักษณ์นี้เขาเรียกว่าตรีศูลนะครับตรีศูลก็คือเป็นอาวุธ ของพระศิวะนั่นเองครับเทพเจ้าฮินดู ก่อนที่จะเข้าสู่ตำรับตำราการพยากรณ์นะครับผมก็จะพาทุกท่านมาดูเส้นหลัก เส้นแรกนะครับอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้ลากผ่านลงมา เส้นนี้เขาเรียกว่าเส้น ชีวิตนะครับเส้นชีวิตที่ดีนะครับ ตามตำรับตำราจะต้องไม่ขาดไม่เป็นเกาะไม่เป็นโซ่นะครับแล้วก็ ใครมีเส้นชีวิตที่ยาวมาจนถึงข้อมือแสดงว่าท่าน เป็นบุคคลที่จะมีโอกาสที่จะอายุยืนยาวนะครับมากกว่า70ปีขึ้นไป นะครับเส้นนี้ที่ยาวลงมาลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะลายมือลายเส้นที่ดีนะครับทีนี้ลายเส้นลายมือที่ไม่ดีเป็นยังไงก็จะมีเส้นตัดขวางแบบนี้นะครับตัดขวางก็จะเกี่ยวกับอุปสรรคของท่านที่อาจจะเกิดขึ้น นะครับ หรือลักษณะเส้นชีวิตที่วิ่งมาแล้วก็เป็นเกาะ เกาะก็จะเกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บโรคเกี่ยวกับระบบลำไส้กรวยไตโรคเกี่ยวกับระบบเลือด นะครับเบาหวานความดันอะไรทั้งหมดนะครับถ้าเป็นเกาะเกิดขึ้นบนเส้นชีวิตหรือเส้นชีวิตของท่านวิ่งมาแล้วก็เส้นขาดก็คือไม่ต่อกัน ตามตำรับตำรานะครับเขาบอกว่าเกี่ยวกับเรื่องของ ให้ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวท่านได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตำรับตำรา นะครับอีกศาสตร์หนึ่งในส่วนของเส้นชีวิตทีนี้มาดูเส้นที่2เส้นที่2จุดกำเนิดเกิดขึ้นระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้เหมือนกันนะครับลากผ่านมา เส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นสมองนะครับเส้นสมองยิ่งยาวยิ่งดีปฏิภาณในพิบความเฉลียวฉลาดดี แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะมีเส้นไม่ดีเหมือนกันนะครับขาดหรือเป็นเกาะเหมือนกันก็จะ ทำให้สมองเนี่ยสติปัญญาเนี่ยอาจจะไม่ดีนะครับ3นะครับก็จะเป็นเส้นที่อยู่ใต้นิ้วก้อยนะครับลักษณะเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นใจหรือเส้นจิตใจปลายเส้นวิ่งเข้าหาเนินพฤหัสถือว่าดี ดีแบบไหนนะครับมีโอกาสที่ท่านนะครับจะประสบผลสำเร็จนะครับเป็นเจ้าคนนายคนในภายภาคหน้านะครับทีนี้มาเข้าสู่ตำรับตำราการพยากรณ์สัญลักษณ์ตรีศูลเกิดขึ้นใต้นิ้วชี้นะครับหรือเนินพฤหัส นะครับเนินพฤหัสนะครับมีสัญลักษณ์ตรีศูลเขาบอกว่า เป็นพลังจิตพลังใจที่เข้มแข็งนะครับมีอิทธิพลทางด้านสังคม มีน้ำใจกว้างขวางนะครับ มีเกียรติยศ มีชื่อเสียง นะครับ มีมิตรสหายเยอะนะครับ ที่จะคอยอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ ให้ประสบความสุขความเจริญนะครับ แล้วก็ถ้าไล่เป็นข้อๆเขาบอกว่าข้อที่1นะครับ ก็จะท่านจะมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือชีวิตของท่านนะครับ ก็จะมีความสุขสมหวังนะครับ ข้อที่2นะครับ ลักษณะตรีศูลที่เกิดขึ้นนะครับ บน ในส่วนของเนินพฤหัสนะครับ ก็จะเกี่ยวกับมีวิธีคิดจนสำเร็จนะครับ บางคนก็เป็นครูเป็นอาจารย์นะครับ เป็นหมอ หรือเป็นนักคิดนะครับ บางคนมีแบบแผนในการคิดวิธีคิดที่ดีนะครับ ข้อที่3ก็บอกว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดีนะครับ ข้อที่4นะครับ ก็สัญลักษณ์นี้นะครับ ก็เป็นอาวุธของพระศิวะนั่นเองนะครับ ถือว่าเกิดขึ้นที่ไหนเนี่ยสำเร็จที่นั่นนะครับ ข้อที่5นะครับ เป็นลักษณะของ เนินแห่งคุณธรรมด้วยนะครับ เนินพฤหัสนะครับ เนินแห่งอำนาจวาสนาบารมีนะครับ ก็จะส่งเสริม ให้เจ้าของลายมือนะครับ มีความสุขความเจริญนะครับ ยิ่งสัญลักษณ์หรือเนินใหญ่ตรงนี้นะครับ ยิ่งดี มีบริวารก็ยิ่งคุมบริวารอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มี การนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ